สวัสดีครับผม มาพบมาพ้อกันกับไทสีเกด ชาแนล ในเวลา 14 นาฬิกา 15 นาทีโดยประมาณครับพี่น้องป้องปาย ในช่วงนี้ขณะนี้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกะได้เดินทางฮอดบ้านฮอดซ่องเนาะครับเนาะ ถึงบ้านด้วยความปลอดภัย ถึงบ้านบ่าย 2 โมงพอดีพอดี พ่อเอกได้โพสต์ลงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา ช่วงนี้ฝนคือสิลงพี่น้อง เพราะว่าฟังเสียงไหม ผมว่าฝนกำลังมา พอดีครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกลับไปบ้านมื้อแลงฉลองครับ ฉลองหนึ่งมาแรง 1 ล้านวิว 1 ล้านวิวได้แต่ช่วงเวลาประมาณตี 1 พี่น้อง ตอนนี้ก็ล้าน 2 แล้วครับ ล้าน 2 ล้าน 3 กำลังเข้ามาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับศิลปินคุณภาพ ศิลปินที่มีกระแส ศิลปินที่ได้รับความนิยมชมชอบ จากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับพี่น้อง ทางบ้านก็ได้ตะเตรียมงานกฐินเนาะ ช่วงนี้มีชาวบ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้เฒ่าผู้โถก็ได้มาลงมือซอยในการจัดสถานที่ต่างๆ มีเสาไฟประดับ ป๊าดพี่น้อง งานกฐินบ่แม่นน้อยๆ เด้อครับ งานไม่ใหญ่แน่นะวิ เบิ่งแต่ป้ายโปรโมทงานเกือบสุดฮั้วว่าซั่น มีเสาไฟประดับ มีเต็นท์สี่ห้าหลังไว้รองรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ที่สิได้เข้าไปซอยการซอยงานเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อพักผ่อนของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สิได้พักผ่อน สิได้ตระเตรียมความพร้อม มื้ออื่นก็มีงานอยู่อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์ ถือโอกาสได้กลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองนะครับ เพราะว่าแสดงก็บ่ไกลบ้านเท่าใดเนาะ แสดงก็บ่ไกลบ้านเท่าใดพี่น้อง สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมื้ออื่นนี่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เดี๋ยวผมขอขยับถอยสักนิดเด้อครับพี่น้อง เพราะช่วงนี้ผมว่าฝนมันจะมาแล้วครับ ฝนมันสิไล่มาแล้ว งานไม่ใหญ่แน่นะวิ ว่าซั่นเด้ งานกฐิน หลายคนก็สิไปตั้งหัวข้อแบบนี้ละ เพราะว่าเห็นหลักฟงหลักไฟ เห็นป้ายยิ่งใหญ่อลังการเสียเหลือเกิน สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะ สำหรับป้ายโปรโมท เป็นเจ้าภาพ พลิกวิกฤต ถือว่าพลิกชีวิตเลยครับ สำหรับครอบครัวอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง จากคนที่บ่มี แม่นบ่ครับ จากคนที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ บางมื้อแทบสิบ่มีข้าวกินก็มี สองสามแม่ลูก พ่อแม่ลูก บางมื้อถึงขนาดสิได้อดกินก็มี พอมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงยังบ่ทันถึง 2 ปี จากคนที่คอยโอกาส แต่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไม่ร้องขอโอกาสกับผู้ใดเด้ครับพี่น้อง บ่รอโอกาส อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นคนวิ่งเข้าหาโอกาสเสมอเมื่อมี สมกับที่ประสบผลสำเร็จครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เดี๋ยวผมขอเข้าฮ่มก่อนเด้อพี่น้อง ฝนไล่แล้วครับ ในเมื่อมีโอกาส อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็พร้อมที่จะรับโอกาสนั้น และก็สร้างโอกาสให้เจ้าของได้มีแฮงว่าซั่นเถาะ ได้ลืมตาอ้าปากได้ จากคนที่แทบสิบ่มีเงินไปให้ท่งให้ทานกับหมู่ ปากกัดตีนถีบ จนมาเป็นประธานกฐิน ในวัยเพียง 18 ปี 17 18 ปี บ่ธรรมดาเด้ครับพี่น้อง โชคชะตาวาสนา นี่ล่ะพี่น้องเขาว่า แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แข่งวาสนาแข่งกันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาอยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ทันถึง 2 ปี เป็นเจ้าภาพกฐิน 2 ปีซ้อน ปีหน้าเป็นอีก 1 ปีว่าซั่น เห็นบ่ คนเฮามันบ่แน่บ่นอนครับ ความฮิต ความดัง ความปังหาบ่ได้คือกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ผู้ลางคนดิ้นล้มดิ้นตายครับ เพื่ออยากสิเด่นอยากสิดัง แต่ก็บ่เด่นบ่ดังครับ หาครูเพลง หาค่ายเพลง มาอยู่ในวงหมอร้องหมอลำจั่งซี้ ไผๆ ก็อยากเด่นอยากดังทั้งนั้นครับ แต่โอกาสแต่ละคน วาสนาแต่ละคนบ่คือกันเนาะครับเนาะ คือกับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ ไผสิคิดว่าออกเพลงมาแล้วนี่ ติดต่อกัน เจ็ดแปดซิงเกิล ติดมาแรงทุกซิงเกิล บ่มีไผเฮ็ดได้ แล้วก็หลายๆ คนเอาเพลงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปร้อง กะบ่ได้ครับพี่น้อง คือมัน อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งมันถือว่าสร้างความสำเร็จไว้สูงครับ หลายคนที่เอาเพลงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปร้อง ก็มีความคาดหวังจากมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสูงคือกัน ก็เข้าใจว่าช่วงแรกๆ บ่มีไผเอาเพลงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปร้อง ก็สิมีบรรดา FC กลุ่มหนึ่ง หรือเป็นบางจำพวกเป็นบางคนเนาะ ไปคอมเมนต์ว่าร้องบ่คืออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง จั่งซั้นจั่งซี้ก็มีครับ มันก็สิเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันนี่ล่ะครับ กลุ่มก้อนเดียวกันที่สร้างความเสียหาย บั่นทอนชื่อเสียงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ณ ปัจจุบันนี่ล่ะ โอ้ พี่น้อง ฝน มาคุยกันบ่าย 2 กว่าๆ ฝนมาพี่น้อง ก็ถือโอกาสหลบฮ่มนำ พุ้น ฝนตกฟ้าแจ้งจักหน่อย ถือว่าพายุเข้าเนาะพี่น้องเนาะ เว้าเรื่องอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งไปนำกับสายฝนโปรยปรายเย็นชุ่มฉ่ำ สบายอกสบายใจครับพี่น้อง โอ้ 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 เอา สำหรับคลิปนี้ฝากต้อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาแยง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม